ยินดีให้ลูกสุขีทุกคน ขอพ่อนี้เมตตาบันดาลดล ให้ลูกทุกคน ผ่านพ้นอุปสรรคนานา วอนขอวอนพ่อดลใจ ให้เงินทองจงโปรดปราณีลูกนี้ให้มีปัญญา วอนแล้ว ขอให้ลูกแก้วขาดแคล้วปลอดภัยทุกสิ่ง ขอลูกชายลูกหญิง นั้นเพิ่มพูนบารมี วอนขอพรให้ลูกสุขสม สดชื่นรื่นรมสมปรารถนาทุกสิ่งทานพรทุกสิ่ง ร่ำรวยสมจินตนา วอนขอวอนพ่อให้มาแล้ว ขอทรัพย์สินมากมี วอนขอวอนพ่อทันที ขอพรชัยที่ท่านพ่อดำให้มา ขอโชคลาภสมปรารถนา สำเร็จสมหวังนานาทุกประการ สาธุขอให้สำเร็จนะคะหนึ่งเพลงนะคะนี่คือเพลงที่สอง
สาธุสาธุนะครับ
ทั้งวันรุ่งรวย พ่อช่วยอำนวยให้ลูก
นี่ก็มาถวาย
สมดังตั้งใจ
ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนมีปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับ
ความศรัทธารังไหล ขอให้โด่งดังสักคน ปรารถนาทุกคน ลูกกราบวิงวอนขอพรพ่อดำสักคน พ่อช่วยบันดาลดล ให้ทุกคนนั้นมีเมตตา มีสิ่งดีๆมายน ขอให้ทุกคน ร่ำรวยสมปรารถนา จะค้าจะขายขอให้ได้กำไรทวนหน้า สมดังเจตนา ที่มาขอพรพ่อดำ นับจากนี้ไปขอให้สุขลำสุขสีสมหวังดังคำที่พ่อดำประทานพรให้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป ขอพ่อดำประทานพรให้ ลูกเป็นเศรษฐีทุกคน เอ่ยสาธุสาธุสาธุ จะไม่รอด ทนฟังหน่อยนะคะ
ก็จะเป็นเพลงจากแม่
เกือบไม่รอด
ครู
เป็นไงบ้างคะ
เหมียวนะครับ แม่ครูเหมียวนะครับก็ได้
ก็ได้เนาะ
แต่งแล้วก็
ค่ะ
ร้องถวายกับ
นะคะต่อไปนี้
ปู่ดำนะครับ
เมื่อเราถวายแล้วเนาะเราขอชัยในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ลูกหลานกุลบุตรทุกทุกคนในที่นี้บังเกิดโชคลาภโภคทรัพย์ ถูกหวยพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่านจงเปิดประทานให้แก่ ข้าพเจ้าลูกสาวนางณัชวรรณพัวพันธ์และกุลบุตรธิดา เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านและ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามช่องวันรุ่งรวยและผู้ที่ กุลบุตรธิดาเศรษฐีใจบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานและได้ร่วมบริจาคเงินในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดที่จะสร้างศาลาให้พ่อดำนะคะหรือจะเป็น ร่วมหาปลาเงินปลาทองส่วนหนึ่งส่วนใดทุกบาททุกสตางค์ขอให้ได้มาร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณขอให้หลั่งไหลมาเหมือนดั่งสายน้ำพระคงคาไม่ขาดสายทำสิ่งใดไม่มีคำว่าติดขัดไม่มีคำว่าอึดอัดไม่มีคำว่าขัดสนมีแต่คำว่าได้มีแต่คำว่าใช่มีแต่คำว่ามีมีแต่คำว่าดีมีแต่เยส โอเค ต่อไปนี้ด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ นำปลาเงินปลาทอง ปลาเงินปลาทองทั้งหมด หาบเงิน ห้าร้อยเก้าหาบนะห้าร้อยเก้าหาบ ห้าร้อยเก้าหาบ
ปลาเงินปลาทองห้าร้อยเก้าหาบ
นะ ห้าร้อยเก้าหาบ นะคะหาบเงินหาบทองส่วนปลาเงินปลาทอง เก้าร้อย ปลาเงินปลาทองนะคะ เก้าร้อยหกสิบสี่ เก้าร้อยหกสิบสี่คู่นะคะไม่ใช่ตัวเก้าร้อยหกสิบสี่คู่ จดด้วยนะ
เก้าร้อยหกสิบสี่ คู่นะครับ
เก้าหกสี่นะคะห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้าหาบกับเก้าหกสี่นะคะปลา ขอพ่อดำประจงประทาน สิบหาบ หาบนะหาบ
หาบหาบห้าหาบ
มีห้าหาบ หน้าศาลพ่อดำมีห้าหาบนะคะ มีหาบอยู่ห้าหาบ
หาปลานะ
หาบปลานะคะ ปลา ทองห้าหาบฉะนั้น ลงมาหมดแล้วใช่ไหมอยู่ในปรำพิธี ห้าร้อยเก้าหาบ กับห้าร้อย มันมันต้องเหลือเดี๋ยวนะห้าร้อยเก้าหาบลบด้วยห้ามันต้องเหลือห้าร้อยสี่หาบอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ นะห้าร้อยสี่หาบอยู่นี่อยู่หน้าเบื้องพระพักตร์ท่านห้าหาบ ถ้าเลขส่วนหนึ่งส่วนใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์บุญบารมีญาณบารมีของพ่อดำขุนหาญชาญชัยเปิดขอพระองค์ท่านจงเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่าน จงเปิดด้วยเถิดนะพุทธเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ เหมือนท่านจะให้นั่งยังไงงั้นเลยแต่มันเปียก
เอา เก้าอี้จากเหมือนเก้าอี้
เหมือนท่านจะให้นั่งยังไงงั้นเหมือนท่านไม่ให้ยืน
เก้าอี้น่ะสีขาวๆที่ที่ที่
เก้าอี้
อันยางไปบอกแม่ตัวเอาสารลงมาเนี่ยสารที่ข้างบน
ไปในใน พวกเจ้ามาพวกเจ้ารวย
เดี๋ยวไปดูเขาได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ ไหนคุณป้าได้เลขอะไรครับขอดูนิดนึงนะครับ โอ้คุณป้าแกได้เลขตัวนี้ เยอะเลยนะครับ เลขเยอะเลยบอยป้า
เขียนตามมัน เอฟ ซี ที่มาน้ำเพลินนั่นไหม
อ๋อเขียนตามเขา
ค่ะ เอฟ ซี ที่มาน้ำเพลินนั่นนะที่ติดตามมาน้ำเพลินนั่นไหมคะ เขียนตามเพลิน
เขียนตามเขา เอฟ ซี ที่ติดตาม
แม่นติดตาม
แม่คู่มา
ค่ะแม่ครูเหมียวนั่นนะ
ครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนใกล้ชิดของเพิ่นนั่นนะ
อ๋อเป็นคนใกล้ชิดของแม่ครูเขาจดมาแม่ก็เลยเอานะครับขอบคุณคุณแม่ครับ
ค่ะ
ไปในใน พวกเจ้ามาพวกเจ้ารวย